สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน
วันนี้พวกเราทั้งสามขอต้อนรับท่านเข้าสู่
บี
พี
K Sci Lab
ไซ แลบ
แลบของเด็กช่างคิด
แลบเด็กช่างคิด
สวัสดีค่ะ ช่างคิดช่างสงสัยมีอยู่แล้วในไอซ์ปาราวตีคำลือฤทธิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากรู้อยากเห็นรับฟังความคิดเห็นของคุณเสมอปฏิชาผสมไข่มุกค่ะ
สวัสดีครับ เต้เต้วิทรกลมเกลี้ยง คิดริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่เสมอครับ
ได้เวลาของ Little Scientist จะนำพาความรู้สิ่งต่างที่อยู่รอบตัวเรา ซึ่งเรียกว่าวิทยาศาสตร์นำมาส่งทุกท่านได้เปิดสมองประลองปัญญา
วันนี้พวกเรามีถึงสองแลบสองการทดลองที่จะให้ทุกท่านได้เข้าร่วมกับสนากัน
แลบลับแลบแรกของเราในวันนี้คืออะไรเหรอคะเต้เต้
เชิญทางนี้เลยครับ นี่คือเครื่องโฮโลแกรมแบบแรกของเต้งครับ
อะไรอะค่ะโฮโลกรมโฮโลแกรมอะไรอะมุกไม่เคยได้ยินมุกไม่เคยรู้จักเลยอะ
โอ้ยไข่มุกคะยุคนี้สมัยนี้เราต้องทันโลกแล้วนะคะแล้วมันคืออะไรเหรอคะเต้เต้
โอ้ยเต้ขออุ๊บไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวเราค่อยเฉลยพร้อมกัน เรามาดูการทดลองของเต้ก่อนนะครับ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะเต้เต้
คุณผู้ชมสามารถทำเองง่ายที่บ้านเลยนะครับ มีกระจกที่วางเอียงทำมุม สี่สิบห้า องศา แบบนี้นะครับ มีที่วางสมาร์ทโฟน หรือ iPad หรือแท็บเล็ตแบบไหนก็ได้ครับ แต่วันนี้เต้ขอใช้จอ แอล อี ดี ต่อเข้ากับ iPad นะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมสังเกตภาพที่ชัดเจนขึ้น อีกอย่างนะครับ เราต้องมีแอปพลิเคชันโฮโลแกรม สาม ดี
เมื่ออุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมต้องทำยังไงต่อเหรอคะเต้เต้
เพียงแค่เราเปิดโฮโลแกรม สาม ดี แล้วทุกท่านสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นตรงกระจกนี้นะครับ เต้จะเปิดแล้วนะครับ สังเกตดีๆ
ไหนคะไหนคะ
ไหนคะไหนคะ ไหนคะไม่เห็นมีเลยค่ะไหนคะ
ไหนคะเต้เต้ ไหนคะ
นี่เลย
โอ้โหมันยั่วมากค่ะเต้
มันยั่ว
เจ๋งอ่ะทำได้ไงแค่กระจกวางเอียงทำมุม สี่สิบห้า องศาก็สามารถเห็นภาพสวยๆแบบนี้ได้แล้ว
โฮโลแกรมเป็นภาพที่มีลักษณะสามมิติ ภาพของโฮโลแกรมจะใช้หลักการการสร้างภาพให้มีการแทรกซ้อนของแสงมาตกกระทบบนรูปภาพ โดยการฉายแสงเลเซอร์จากแหล่งเดียวกันแยกเป็นสองลำแสง ลำแสงหนึ่งเป็นลำแสงอ้างอิง เล็งไปตรงที่แผ่นฟิล์ม อีกลำแสงหนึ่งเล็งไปที่วัตถุและสะท้อนไปยังฟิล์ม แสงจากทั้งสองแหล่งจะถูกบันทึกไว้บนฟิล์ม ในรูปแบบของการแทรกสอด interface pattern
Interface Pattern
ซึ่งมองไม่คล้ายกับรูปภาพของวัตถุต้นแบบ ก่อให้เกิดภาพเสมือนขึ้น ทำให้ตาของเรารับแสงอีกด้านหนึ่งของแผ่นโฮโลแกรม เกิดเห็นภาพสามมิติขึ้น
แล้วโฮโลแกรมที่เต้พูดถึงเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างล่ะคะ
ปัจจุบันมีการนำโฮโลแกรมมาใช้ประโยชน์หลายด้าน เช่น ด้านการติดต่อสื่อสารทางไกล เพื่อลดข้อจำกัดในเรื่องสถานที่และการเดินทาง ตัวอย่างเช่น การปรากฏตัวของเจ้าฟ้าชายชาลส์ทรงขึ้นปรากฏตัวบนเวทีการประชุมพลังงานแสงสีเขียว ที่กรุงอาบูดาบี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ทั้งๆที่พระองค์ทรงประทับอยู่ที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ
อังกฤษ
เคท มอส ปรากฏตัวด้วยโฮโลแกรมบนเวทีการแสดงแฟชั่นโชว์ของอเล็กซานเดอร์แม็กควีน
อเล็กซานเดอร์แม็กควีน
มีการนำเทคโนโลยีโฮโลแกรมมาใช้ประโยชน์ในด้านการจัดแสดงสินค้า ตัวอย่างเช่น มีการนำเครื่องแสดงภาพลอยตัวแบบสามมิติที่เรียกกันว่าโฮโลแกรม display
Display
เพื่อเพิ่มจุดเด่นให้กับสินค้าหรือบริการเป็นที่ดึงดูดใจแก่ผู้เข้าชม
ประโยชน์อย่างที่ สาม คือเสริมสร้างด้านความปลอดภัย เช่น transmission hologram นำมาใช้กับบัตรประชาชน ใบอนุญาตขับขี่ พาสปอร์ต หรือบัตรเครดิต
ประโยชน์อย่างที่ สี่ บันทึกข้อมูลฮาร์ดดิสก์ที่ใช้หลักการโฮโลกราฟิกและขนาดเพียง ห้า นิ้วสามารถบรรจุได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิกะไบต์เป็นอย่างต่ำ และอาจไปถึงเทราไบต์
หนึ่งพันกิกะไบต์
หนึ่งพันกิกะไบต์
ส่วนความเร็วในการโอนถ่ายข้อมูลอยู่ที่ สามสิบ เมกะไบต์ต่อวินาที
ว้าวว้าวว้าวยัวยัวยัวเทคโนโลยีสมัยใหม่นี้เยี่ยมจริงๆเลยนะคะ วัยรุ่นยุคใหม่อย่างเราต้องตามให้ทันแล้วนะคะ
มาลุ้นกันครับว่ากิจกรรมฐานลับและลับของไอซ์ที่จะนำเสนอนี้คืออะไร
เลเซอร์บอลลูนค่ะ
ว่าแต่เอไอจะเอาเลเซอร์มาทำอะไรกับลูกโป่งนี่ล่ะคะ
ไข่มุกกับเต้เต้คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะถ้าไอใช้เลเซอร์นี้ยิงที่ลูกโป่ง
ไอซ์ครับก็แค่แสงเลเซอร์ธรรมดาธรรมดาแต่คิดว่าคงทำให้ลูกโป่งไม่ได้หรอกครับ
แล้วไข่มุกล่ะคะคิดยังไง
มุกคิดว่าแสงเลเซอร์คงไม่ธรรมดาอย่างที่เต้ว่าแน่นอน มันต้องทำลูกโป่งแตกแน่เลยค่ะ
คุณผู้ชมล่ะคะที่เหมือนใครเต้เต้หรือไข่มุกงั้นเรามาพิสูจน์กันเลยดีกว่าค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวก่อนครับไอซ์พาพวกเราทดลองกันเองมันคงไม่สนุกเรามาเชิญแขกรับเชิญดีกว่าไหมครับ
เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะเต้เต้
งานไอซ์ขอเชิญแขกรับเชิญสักหนึ่งท่านร่วมทดลองเราค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญเลยนะคะเชิญเลยค่ะมาแล้วนะคะ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
อ๋อคุณ deoxyribonucleic acid เองครับ
อ๋อ คุณ ดี เอ็น เอ นั่นเองนะคะ
ให้คุณ ดี เอ็น เอ ขยับมาด้านนี้นิดนึงนะคะให้คุณ ดี เอ็น เอ ชาร์จเลเซอร์นี้ยิงที่ลูกโป่งสีขาวค่ะส่วนไข่มุกยิงไปที่ลูกโป่งสีดำและเต้เต้ให้ยิงไปที่ลูกโป่งสีใสนะคะทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วยิงไปที่ลูกโป่งสีขาวเลยค่ะ three two one go
ไม่แตกเห็นไหมล่ะไข่มุกว่าลูกโป่งไม่เป็นอะไร
ไอ้คะไข่มุกขอเลเซอร์หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
งั้นไข่มุกจะยิงไปที่ลูกโป่งสีดำเลยนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วยิงลูกโป่งสีดำเลยค่ะยิงเลยค่ะ
ลูกโป่งแตกเตะเต้ค่ะ เห็นไหมคะว่าลูกโป่งมันแตก
การลูกโป่งสีใสเตะขอเองนะไอซ์
ได้เลยค่ะเต้เต้ถ้าพร้อมแล้วยิงลูกโป่งสีดำเลยค่ะ three two one go
อ้าว
อ้าวไม่แตก
ไม่แตกเอทำไมลูกโป่งสามลูกสามสีถึงให้ผลไม่เหมือนกันพี่ ดี เอ็น เอ สงสัยเหมือนเต้ไหมครับ
คุณ ดี เอ็น เอ คิดว่าเกิดจากอะไรคะไม่ทราบอะไรค่ะต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมทดลองเรานี่ค่ะของรางวัลจากพวกเราใครไม่แคร์เราแคร์คุณนะคะ
นี่ครับของรางวัลจากพวกเราใครไม่แคร์พวกเราแคร์คุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ว่าแต่เอไอจะทำอะไรกับลูกโป่งสองลูกที่เหลือนั่นล่ะครับ
ก็มาเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมนี่ละค่ะ
เซอร์ไพรส์ว้าวน่าจะมีกันเลยสิ
จับตาดูดีๆนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าชาร์จเลเซอร์นี้ยิงที่โป่งขอสัญญาณด้วยค่ะ
สังเกตที่กล่องดีๆนะคะ ยิงเลยค่ะไอ้ยิงเลย three two one go
เห็นดีๆนะคะ Amazing สุด
โอ้โห Amazing สุดๆ คุณผู้ชมคะ ลูกโป่งใบแรกโป่งที่มีสีดำอยู่ข้างใน แต่ใสอยู่ข้างนอกเมื่อไอ้ยิงเลเซอร์ไปยังลูกโป่ง ลูกโป่งสีดำอยู่ข้างในแตกแต่ลูกโป่งสีใสที่อยู่ข้างนอกกลับไม่แตก มันแปลกมากเลยนะคะ
ขอสัญญาณอีกครั้งค่ะเต้เต้
Three two one โอ้โห Amazing สุดคุณผู้ชมครับ ลูกโป่งใบที่สองเป็นลูกโป่งที่มีสีดำอยู่ข้างนอก และข้างในเป็นลูกโป่งสีใส เมื่อไอซ์ยิงเลเซอร์ไปยังลูกโป่งลูกโป่งสีดำข้างนอกแตกแต่ลูกโป่งสีใสที่ข้างในกลับไม่แตก มันยอดเยี่ยมมากครับไอซ์มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
อยากรู้คำตอบแล้วใช่ไหมล่ะคะ ก่อนอื่นขออธิบายก่อนว่าเลเซอร์มาจากคำว่า Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation ซึ่งหมายถึงการขยายแสงด้วยหลักการแผ่รังสีแบบกระตุ้น
การขยายแสงด้วยหลักการแผ่รังสีแบบกระตุ้น
ใช่แล้วค่ะ
แล้วเลเซอร์มีหลักการทำงานอย่างไรล่ะคะไอซ์
เลเซอร์คือเครื่องจักรที่ผลิตอะตอม ผลิตโฟตอนเป็นพันล้านเวลาเดียวกัน แสงเลเซอร์เป็นแสงที่เกิดจากการเปล่งแสงแบบเรา จึงทำให้โฟตอนค่อนข้างเป็นระเบียบสูง อีกทั้งคลื่นแสงยังมีลักษณะแบบพร้อมเพรียงกัน เมื่อเกิดการขยายสัญญาณผ่านเคาน์ตี้แสง
เคาน์ตี้แสง
ปริมาณของโฟตอนก็จะยิ่งเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้น อีกทั้งยังวิ่งในทิศทางที่แน่นอนอีกด้วยค่ะ
ไอคะแต่ไข่มุกย่อมสงสัยว่าทำไมลูกโป่งสีดำลูกโป่งสีเข้ม ลูกโป่งสีใส หรือไม่มีสีถึงให้ผลแตกต่างกันล่ะคะ
อ๋อ สาเหตุเป็นเช่นนั้นเพราะว่าความสามารถในการดูดกลืนแสงของลูกโป่งสีเข้ม มีมากกว่าลูกโป่งสีใส จึงทำให้ลูกโป่งสีเข้มแตก และลูกโป่งสีใสไม่แตกเองค่ะ
แล้วประโยชน์ของเลเซอร์มีอะไรบ้างครับ
เลเซอร์ถูกรุงนำมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆมากมาย เช่น ใช้เพื่องานเจาะ ตัดและเชื่อมวัสดุ การใช้ในด้านวงการแพทย์ โดยเฉพาะด้านจักษุแพทย์ เช่น ใช้ในการผ่าตัดต้อกระจกในตา ใช้ในการสื่อสารโทรคมนาคม ช่วยถ่ายทอดสัญญาณโทรศัพท์ โทรทัศน์ และข้อมูลทางด้านคอมพิวเตอร์ ใช้สำหรับสร้างภาพสามมิติ ใช้ในด้านอุปกรณ์สำนักงาน และการใช้ในบ้าน เช่น เครื่องถ่ายเอกสาร เครื่องพิมพ์เอกสารแบบเลเซอร์พรินเตอร์
คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าวิทยาศาสตร์
เป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บวิทยาศาสตร์อยู่รอบๆตัวเรา เราสามารถเรียนรู้โลกกว้าง และหาคำตอบจากสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา ด้วยหลักการเหตุผลด้านวิทยาศาสตร์
ก่อนจากกันในวันนี้ขอฝากข้อคิดคำคมนอกทฤษฎีวิทยาศาสตร์ของนักวิทยาศาสตร์คนดัง ซึ่งพวกเขาไม่ได้มีสมองที่เป็นเลิศในตำราแต่เขายังมี quote ของชีวิตที่ทิ้งไว้บนโลกใบนี้อีกมากมาย
เนล เอช ดี บัวบอกว่า the opposite of a correct statement is false statement but the opposite of a profound truth will be another profound truth สิ่งตรงข้ามของคำกล่าวที่ถูกคือคำกล่าวที่ผิด แต่สิ่งตรงข้ามความจริงอันลึกซึ้งอาจจะเป็นความจริงอันลึกซึ้งการก็ได้
ชาร์ล ดาร์วินบอกว่า It is not strongest of the species that's the one most intelligent but the one most responsive to change สปีชีส์ที่เหลือรอด ไม่ใช่สปีชีส์ที่แข็งแกร่งสุด และก็ไม่ใช่สปีชีส์ที่ฉลาดที่สุด แต่เป็นสปีชีส์ที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้ที่สุด
โทมัส เอดิสันบอกว่า Your worth consists in what you are and not in what you have คุณค่าของคุณอยู่ที่สิ่งที่คุณเป็นไม่ใช่สิ่งที่คุณมี
สำหรับวันนี้ไอซ์
ไข่มุก
เตเต้
พลังสารจาก ยู เค สายแลบและเด็กช่างคิดต้องขอกล่าวคำว่าวิทยาศาสตร์ เป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บขอบคุณและสวัสดีค่ะ